Two P M M
สวัสดีค่ะ มาพบกับ วี อาร์ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องเด็ดประเด็นดังนะคะ ที่พบได้บ่อยแล้วก็พูดถึงกันมากในร้านยานะคะ นั่นก็คือการที่ประชาชนมาขอซื้อยาล้างไตทำไมประชาชนถึงต้องมาขอซื้อยาล้างไตที่ร้านยาด้วยนะคะ เราไปถามความคิดเห็นของประชาชนเหล่านั้นกันเลยค่ะ
ยาล้างไตเคยใช้แต่ซิแบต ซิแบตเวลา เวลากินลงไปแล้วมันจะหายปวดหลัง เวลาฉี่ออกมามันจะเป็นสีเขียวๆ
รู้จักแต่เคยได้ยินอยู่
ค่ะ เคยได้ยินมาว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าเขาปวดเอวแล้วเขาก็ไปซื้อยาล้างไตมากินเขาสงสัยว่าเขาจะเป็นโรคไตนะเขาเลยซื้อยาล้างไตมากินเขาบอกว่ากินแล้วมันช่วยขับปัสสาวะขับปัสสาวะ
ปัสสาวะเป็นสีอะไรอะคะ
ที่ที่ได้ยินเขาบอกว่าเป็นสีอะไรนะสีม่วง
อ๋อค่ะ
ๆที่ได้ยินมาอยู่แถวบ้านนะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีมีแต่ว่าเป็นไตเป็นไตแต่เขาไม่เคยตรวจหรอกแต่เขาสรุปเองเขาไปซื้อ
ป้ารู้จักยาล้างไตไหมคะ
ไม่เคยได้ยินคำว่ายาล้างไตค่ะมีแต่คนที่เป็นยาไตวายแล้วก็ไปฟอกไตที่โรงพยาบาล อ่ะป้าจะได้ยินแค่นี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คุณลุงรู้จักยาล้างไตไหมคะ
รู้จักครับ มันเป็นสีเออเป็นมะขามนะนะ เวลาเราทานไปมันจะเป็น เยี่ยวออกมาเป็นสีม่วง คือว่าตอนนั้นผมปวด ผมนึกว่าเป็นเป็นเป็นโรคไต ก็เลยเอามาทาน
ทานแล้วอาการดีขึ้นไหมคะ
มันมันเวลาเราเยี่ยวออกไปทาน วันละเม็ดละเม็ดเนี่ย มันประมาณสัก สี่ห้าวัน ทานไปเรื่อย
มันหายปวดหลังอยู่ใช่ไหมคะ
มันมันก็ธรรมดา ไม่ไม่หายหรอกแต่มันก็ธรรมดาเพราะเพียงเราสงสัย เราสงสัยแล้วล้าง
คุณลุงรู้จักยาล้างไตไหมคะ
ไม่รู้จัก
แล้วเคยได้ยินไหมคะว่ายาล้างไตมันเป็นยังไง
ไม่ได้ยินแต่เขาพูด
ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้จัก
หลังจากที่เราไปฟังความคิดเห็นของประชาชนกันแล้วนะคะ เราจะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่ายาล้างไตสามารถล้างไตได้จริง เนื่องจากว่าหลังจากที่กินยาเข้าไปแล้วทำให้ปัสสาวะออกมามีสีต่างๆ ดังนั้นนะคะ ในวันนี้เราจึงจะมีวิธีการทดสอบดูค่ะว่ายาล้างไตสามารถล้างไตได้จริงหรือเปล่า เราไปดูวิธีการทดสอบกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทดสอบยาล้างไตนะคะ เราจะมาทดสอบดูกันนะคะ ว่ายาที่บอกว่าสามารถล้างไตได้จะสามารถล้างไตได้จริงหรือเปล่า ในส่วนประกอบของยานะคะจะมีอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะคะ โดยยาที่เรานำมาทดสอบในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันสามตัวค่ะ โดยเรานะคะก็ได้ทำการไปซื้อมาจากร้านยาแห่งหนึ่งนะคะ ตัวแรกนะคะ เราใช้ชื่อสมมุติว่ายาซีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูลักษณะของยาซีก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะเม็ดเป็นยังไงกันบ้าง ยาซีนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ เราใช้ชื่อสมมุติว่ายา เอ็ม ค่ะ ยา เอ็ม ตัวนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะสีเม็ดนะคะ เป็นเม็ดกลมรีนะคะ แล้วก็มีสีแดงค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ยาตัวสุดท้ายนะคะ เราใช้ชื่อสมมุติว่ายา แซด ค่ะ เราก็จะมาดูลักษณะของยา แซด กันด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง ยา แซด นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีสีแดงอมส้มเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เราก็เห็นแล้วนะคะว่ายาทั้งสามชนิดนะคะ มีลักษณะเม็ดเป็นยังไงกันบ้าง ต่อไปนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนของการทดสอบนะคะ ซึ่งการทดสอบนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ คือการนำยาแต่ละชนิดนะคะ ลงไปละลายในน้ำค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการลดขนาดของเม็ดยานะคะ ให้มีขนาดเล็กลง เพื่อที่จะได้ทำให้ยานะคะ สามารถละลายน้ำได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่บดมาแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะของยาซีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลเคลือบอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ยา เอ็ม ตัวนี้นะคะ ก็ตอนแรกจะเป็นเม็ดกลมๆนะคะ สีแดงข้างนอกนะคะ แต่พอทุบแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ยา แซด นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินอยู่ภายในเช่นเดียวกันนะคะ หลังจาก ที่เราได้ผงยาแล้วนะคะ เราก็จะมาละลายผงยานะคะ ลงไปในน้ำ เราก็จะเทผงยานะคะ ลงไปในแก้ว ที่มีน้ำอยู่นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เทไปทั้งสามตัวเลยนะคะ หลังจากที่เทผงยาลงไปในแก้วน้ำแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ ผงยานะคะละลาย ลงไปในน้ำให้ให้หมดก่อนนะคะ หลังจากที่ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะพบว่ายาซีนะคะ เมื่อละลายน้ำแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเข้ม เป็นสีน้ำเงินอมม่วงอะค่ะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ยา เอ็ม ตัวนี้ ก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่เข้มเท่ายา ซี นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายยา แซด นะคะ ก็จะมีสีสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะมีลักษณะที่จางกว่า สองตัวที่ผ่านมานะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการทดสอบยาล้างไตกันไปแล้วนะคะ ก็จะสามารถสรุปได้ว่าสีของปัสสาวะที่ออกมานะคะ ไม่ได้เกิดจากการที่ยานะคะ เข้าไปล้างสารพิษ หรือว่าสิ่งสกปรกออกมาจากไตนะคะ แต่เกิดจากการที่ยานะคะ มีสารเคมีหรือว่าส่วนผสมบางอย่างนะคะ เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง และทำให้เกิดการขับออกมาทางปัสสาวะ ทำให้เกิดเป็นสีต่างๆขึ้นค่ะ ซึ่งสาเหตุนี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ป่วยนะคะ เข้าใจผิด คิดว่ายานะคะ มีคุณสมบัติในการล้างไตได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากกับทุกท่านไว้ว่า หากท่านเกิดอาการปวดหลัง ปวดเอว หรือว่าสงสัยนะคะ ว่าตัวเองจะเป็นโรคไตวายนะคะ ไม่ควรซื้อยาล้างไตนะคะ มารับประทานเอง เพราะนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์ต่อการรักษาแล้วนะคะ ยังเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวาย และทำให้ไตนะคะทำงานหนักมากขึ้น ทางที่ดีนะคะ ควรเข้ารับการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดค่ะ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก แล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทดสอบ
เพียงเพราะว่ามันต่าง
ยาล้างไต
อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น
และต่อไปนะคะเราก็จะทำการทดสอบกันนะคะว่า ยาทั้งสามตัวนี้นะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหน
และสามารถยา
ก็ไม่เจอกับใคร
ตอนที่เราจะทำการทดสอบนั่นก็คือเราจะทำการ
ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหา เวลารู้สึกอ้างว้าง
โดยการระบุว่า เป็น
อยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น
สวัสดีค่ะ มาพบกับ
เลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน
V R X นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องเด็ดประเด็นดังนะคะที่พูดกันถึงพูดกันถึง
แตกต่างเหมือนกั น
พูดถึงกันบ่อยมาก หลังจากที่เราไปฟังความคิดเห็นของประชาชนกันแล้วนะคะ
เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย
เราจะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่
ในวันที่มันเหนื่อย
โดยยาที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้นะคะก็จะมีสามตัวด้วยกัน
ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง
ยาตัวแรกนะคะ เราใช้ชื่อสมมุติว่ายาซีค่ะ
ที่ฉันนั้นล้มลง
เราก็จะมาดูลักษณะของยาซีกันก่อนนะคะว่ายาซีมีลักษณะเป็นสีนะคะ
แต่จะอยู่ที่ตรงไหน ก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน
ลักษณะของยาซีนะคะก็จะเป็นลักษณะของลูกกลมๆนะคะแล้วก็จะมีสี
และยังคงเฝ้ามองหา เวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้
จะติดแข็งด้วย ต่อไปตัวที่สองนะคะ เราใช้ชื่อสมมติว่า
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกเดินก้าวผ่าน